สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ เครื่องมือ2เข้าอีกนะครับ เข้าอีกแล้วก็จะเข้ามาอีกนะครับ อีกประมาณ10เครื่อง เครื่องสีเขียวติดมัดจำแล้วนะครับ ผมจะทำส่ง นราธิวาสนะครับ ติดมัดจำไปนะครับ เครื่องนี้ติดชุดร่อนบนแล้วก็ร่อนล่าง ผมจบให้ลูกค้า 14,000 บาทนะครับ แล้วก็เครื่องพวกนี้นะครับ ก็รอแปลงเข้าระบบแซม3นะครับ นอกนั้นยังว่างนะครับ แล้วก็มีอีกหัวหนึ่งคุณพ่อกุมภาวาที่จองไว้นะครับ เพราะว่าผมเทิร์นหัวกับพ่อเนาะทำเสร็จเดี๋ยวผมเอาไปติดตั้งให้ นะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากได้เครื่องที่ผมดัดแปลงนะครับ เอาไปใช้งานหนักๆได้ มอเตอร์ผมทำให้ใหม่ นะครับ แล้วก็รับประกันมอเตอร์ด้วยนะครับ3 เดือน เอาไปใช้งานหนักได้นะครับ สีรับจ้างได้ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง ปกติผมทำให้พร้อมสี ถ้าไม่ติดอะไรเพิ่มนะครับ ก็อยู่ที่ 9,500 นะครับ ถ้าไม่ไกลมาก ก็จะอยู่ที่ประมาณ 9,000 รวมส่ง ส่วนมากก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 9,500 นะครับ 9,500 คือรวมส่ง
โอ้ยปวดเอวปวดเอว
ครับส่วนใครที่สนใจเครื่องมือสองพวกนี้นะครับ ก็ติดมัดจำเพื่อจองเครื่องไว้นะครับ จะมีบล็อก ไหนบล็อกนั้นลูกค้ามัดจำแล้วนะครับ แล้วก็จะมีบล็อกนี้นะครับ สีไวมาก ส่วนตัวนี้ เป็น2ลูกปืน แต่ยังไม่เคยทำนะครับ เครื่องบล็อกนี้ แต่เครื่องบล็อกนั้น บล็อกตัวสีเขียวเนี่ยครับมอเตอร์ดีมาก นะครับ ตัวนั้นมอเตอร์ดีมาก ครับส่วนใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับ 0951697772 นะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ